อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ แหมโดยปกติแล้วปปง.จะนำทรัพย์สินที่ยึดมาได้นะครับทรัพย์สินที่อยู่ในการดูแลของปปง.ออกขายทอดตลาดนำเงินกลับเข้ารัฐคุณอัชวิน
ครับ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าเลขาธิการปปง.พลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลบอกว่าเดี๋ยว 29 พฤศจิกายนนี้ก็อาทิตย์หน้าแล้วปปง.จะขายทอดตลาดทรัพย์สินครั้งที่ 2/2560 ประเภททองรูปพรรณอัญมณีพระเครื่องวัตถุมงคล มีรถมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้ามี 74 รายการ
ครับ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าไปประมูลทรัพย์สินของทางปปง.ไปตรวจดูได้ตอน 9:30 นถึง 4 โมงเย็นที่สำนักงานปปง.สะพานหัวช้างเนี่ยแหละครับอีกจุดหนึ่งคืออาคารเก็บทรัพย์สินสำนักงานปปง.ที่บางกรวยนนทบุรีดูรายการต่อไปนี้นะครับเผื่อว่าคุณอัชวินอาจจะอยากไปช้อปปิ้ง
ครับเห็นมีหลายตัวน่าสนใจเลยนะครับอย่างรถยนต์นะครับมี Mercedes-Benz นะครับ SLK 200 ปี 2007 นะครับสีดำคุณมนชัยราคาเริ่มต้นประมูลกันนะครับ 950,000 บาทส่วนใครอยากได้ Fortuner นี่ก็มีเหมือนกันนะครับเป็น Fortuner สีขาวเริ่มต้น 750,000 บาทนะครับมี Honda Accord สีขาวเริ่มต้น 650,000 บาทส่วน Chevrolet นะครับ Captiva สีดำนะครับอันนี้ราคาเริ่มต้น 450,000 บาท Toyota Hilux สีดำนะครับเริ่มต้น 450,000 บาทนะครับอันนี้คือในส่วนของรถยนต์นะครับนอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับนะครับอย่างสร้อยข้อมือทองพระหลวงพ่อรวยนะครับปี 2556 คุณผู้ชัยเริ่มต้น 72,000 บาทนะครับมีพระโสธร 80 ปีเริ่มต้น 35,000 บาทนอกจากนี้ยังมีเหรียญทองพระราชินีนะครับหุ้มกรอบเริ่มต้น 11,500 บาทรวมถึงแหวนทองประดับอัญมณีสีแดงนะครับเริ่มต้น 11,000 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถที่จะไปร่วมประมูลกันได้นะครับปปง.จะขายทอดตลาดคือวันอังคารหน้าครับ
ครับน่าคิดทีเดียวนะฮะสำหรับการขายทอดตลาดตรงนี้ เบนซ์ SLK ไม่ถึงล้านนะครับ 950,000 บาท